สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวแม่ฮ้างก็ได้มาตลาดหน้าเทศบาล ตลาดแลงหน้าเทศบาลนะคะ มาร้านขายโครงไก่ทอด เจ๊สมศรี
กุนเชียงด้วยนะจ๊ะ
สำหรับสำหรับคนที่มีน้องหมาน้องแมว ซื้อไปฝากลูกนะคะ เพิ่นมีหลายอย่างเด้อค่ะ มีต้ม มีต้มแล้วก็มีกุนเชียง เอ่อมีเอ่อมีหนังไก่ทอด
มีหนังไก่ทอด ตูดไก่ทอด
มีตูดไก่ทอด
ต้มตับข้าวเหนียวข้าวสวยร้อน
แล้วก็อ่า ไก่สับ ไก่สับ สิเอาแบบสับก็มี เอาแบบเป็นโตก็มี เพิ่นขายบ่แพงเด้อค่ะเด้อ เอ่อ พิกัดก็อยู่หน้า หน้าตลาด ตลาดอยู่หน้าเทศบาล
ๆรีบรีบเด้อ
อ่า อันนี้หน้าแม่ค้าก็ได้ อันถ้าเพิ่นสิโทรมาสั่งเด้อคะ มีเบอร์โทรอยู่บ่คะ
มีจ้า
อ่ะบอกเบอร์โทรเลยค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์แปดห้าเก้าแปดสามหกหนึ่งจ้า
อ่า สั่งแบบคลุกหรือแบบบ่คลุก เอาแบบ
แบบคลุกนี่ไงคะแบบคลุกแบบพร้อมดื่ม
อ่า
แบบพร้อมดื่ม
นี่เด้อ
พร้อมที่จะไปทำบุญเลย
เออ พร้อมพร้อมที่จะให้เนาะพร้อมสิให้น้องๆทานพร้อมสิให้น้องๆกิน
พร้อมดื่มเลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แบบคลุกไปเลย ทั้งมีทั้งข้าวทั้งกับหั้นนะคะ แล้วก็ถ้าสิสั่งแยกก็มีแล้วแต่สิสั่งบอกเพิ่นเลย โทรมาสั่งก่อนก็ได้ เพิ่นมีหลายอย่างข้าวเหนียว
ต้มตับแบบต้มตับนี่ค่ะ
เพิ่น
ต้มตับอันนี้ตับหมูล้วนๆนะคะ
อ่าต้มตับ ตับหมูล้วนๆ
ล้วน
สำหรับท่านที่รักสัตว์
รักลูกน้อง อันนี้
อืม
ต้มโครงไก่ใส่เลือดไก่นะจ๊ะ
คนที่ใจบุญสุนทานซื้อไปให้น้องๆข้าวเหนียวเพิ่นก็มีเด้อข้าวเหนียวนุ่มๆโอ้ข้าวเหนียวนุ่มๆนึ่งมื้อละห้าสิบโลพุ่นเดะนี่ขายดีร้านนี้อ่า
สวยหนึ่งสอง
เพิ่นให้หลายเด้ซะ <laughs> ลูกค้าเลยติดใจ
คุณจ้า
เพิ่นบ่เอาเปรียบลูกค้า
อ่าทำบุญค่ะขายพร้อมแจกพร้อมจ้า
ขายพร้อมทำบุญพร้อมอะนะเพิ่นมักทำบุญ เพิ่นขายเสร็จเพิ่นก็ได้เงินหลายเพิ่นก็ไปจัดโรงทานแหละช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ไป <laughs> ย้านโค
วันที่สิบนี้จ้าจะจับจ้า
ย้านย้านโควิดแม่ค้าอันย้านโควิดก็เลยหยุดซะก่อนช่วงนี้หาเงิน save money ไว้หลายๆ เพิ่นได้หลายแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญ เดี๋ยวเพิ่นไปเฮ็ดบุญสิไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจ๊สมศรีเอ่อ เจ๊สมศรีรักบุญ <laughs>
จ้าสมศรีโครงไก่ทอดจ้า
เออ โอเค
ขอบคุณนะคะว่ามาอุดหนุนนะคะ
แค่นี้ อย่าลืมกด อย่าลืมกดติดตามกด เอ่ออย่างกะกดไลค์กดแชร์ ฝากในเด้อร้านสมศรีโครงไก่ทอดหน้าเทศบาลนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเนี่ยสมศรี
อ่า